สวัสดีนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมพอดีว่า จะมาบอกว่าการที่เรากระโดดไปกระโดดมานะครับ จากช่องหนึ่งไปอีกช่องหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมดู ช่องของหนูนาอยู่นะครับ แล้วก็พอดีพี่หลวงมาปั๊บผมกระโดดมาช่องพี่หลวงนะครับ ดูคอมเมนต์ขึ้นนะครับ คอมเมนต์ขึ้นเนี่ยคอมเมนต์ช่องนี้อย่าเป็นคอมเมนต์จากช่องหนูนานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยจะเป็นช่องจากช่องหนูนาที่ผมเพิ่งจะ ข้ามมาหยกๆเลยนะครับเพราะว่าตะกี้ผมอยู่ช่องหนูนานะฮะ เห็นไหมเนี่ยตอนแรกไอ้นี่ผมไปเม้นเนี่ยผมนึกว่าจะมีคนมาจากช่องหนูนา <laughs> มาหาช่องพี่หลวงนะครับแต่ไม่ใช่นะครับผมนี่นะฮะ คอมเมนต์นี้จะเป็นคอมเมนต์จากช่องหนูนานะครับ นี่นะฮะ <laughs> ดู FC แต่ละคนเนี่ยจะไม่ใช่ FC พี่หลวงนะครับ อย่างคุณหามาคุณแมวเหมียวคุณปรัสนีพี่นพพลนะฮะที่เป็น ไอ้นี่นะครับแอดมินนะครับ แต่ละคนนะครับจะไม่ใช่ คนที่เขาเข้ามาของช่องของเนี่ย อันนี้ผมเม้นบอกชิดนะครับว่า23ถึง25เจอกันชนช้างด้วยนะฝากบอกชิดด้วยนะครับผมอันนี้คือคอมเมนต์ที่ผมเม้นบอกชิดนะครับ เห็นไหมฮะนี่ฮะดัน 5,000 ไลค์นะฮะ <laughs> คือณตอนนี้จะมีคอมเมนต์ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่เป็นคอมเมนต์แต่ว่าเป็นของช่องพี่หลวงนะฮะฟังนะฮะฟังเสียงนะฮะ
ตีห้านี่ของจริงนะครับ
เนี่ย
ตีห้าของจริง
เห็นไหมฮะแต่ว่าเมนที่ขึ้นมาไม่ใช่นะครับ
ฟังอย่างนั้นปุ๊บก็อ้าว
อันนี้เขาคุยกันในเรื่อง
หลอกใครหรือเปล่า
ของช่องหนูนานี่เขาจะคุยกันเรื่อง คุยกันเรื่องเดี๋ยวนะ เรื่อง ตู้กับข้าวนะฮะตู้กับข้าวว่าให้เอา เขาเรียกอะไรนะให้เอาไอ้รองขาตู้กับข้าวด้วยกันมดขึ้นนะครับ <laughs> นี่นะครับคือเหตุการณ์แบบนี้นะเพราะว่าพี่หลวงเคยเจอมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะตอนโน้นที่แบบว่า คนดูช่องพี่หลวงเสร็จแล้วกระโดดไปอีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่พี่หลวงปักหมุด พี่หลวงปักหมุดอยู่นะฮะ แล้ว พอพี่หลวงปักหมุดอยู่ใช่ไหม แล้วมันไอคอมเมนต์อ่ะมันก็ไปขึ้นช่องของคนอื่นนะฮะนี่นะฮะคอยดูนะเดี๋ยวผม จะย้ายไปช่องหนูนานะครับ แล้วคอมเมนต์พวกนี้มันก็คือคอมเมนต์จากช่องหนูนานะฮะที่ผมเพิ่งย้ายออกมานะฮะ ใครดูนะฮะ คือคอมเมนต์นั้นเนี่ยก็คือเป็นคอมเมนต์ที่จากช่องหนูนานะฮะ เดี๋ยวผมขอข้ามโฆษณาไปก่อนนะเพราะว่า คืออันนี้จะให้ดูนะฮะปกติผมจะดูโฆษณาให้นะครับแต่นี้ผมว่า แค่จะดูอันนี้เฉยๆนะครับดูว่าคอมเมนต์ที่พูดถึงเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมใส่ลูกยางพ่อใหญ่พงกำลังทำอะไรครับเห็นไหม <laughs> อันนี้คือคอมเมนต์จากช่องหนูนานะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะคุณอ้ำกิติคุณอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือไปเป็นเนี่ยฮะอย่างคุณนพลอันนี้คือเป็นแอดมินของช่องหนูนาทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> ต่อไปก็ถ้าเกิดว่าโดดไปไหนแล้วคอมเมนต์ตามไปด้วยนี่ก็คืออย่าไปโทษใครต่อใครกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี่ผมจะโดดมาช่องของพี่หลวงนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู ช่องของพี่หลวงนะครับผมไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวนะว่าผมจะดูว่าถ้าผมเข้าไปหาช่องของพี่หลวงแล้วเนี่ย คอมเมนต์พวกนี้จะหายไปไหมนะครับผม เนาะ ช่องพี่หลวงนะครับ เห็นนะ ดูว่าคอมเมนต์พวกนี้จะหายไปไหมนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ ขอดูหน่อยขอดูคอมเมนต์หน่อย เห็นไหม อันนี้เป็นคอมเมนต์ของช่องพี่หลวงแล้วนะครับคือพอเราออกจากช่องนั้นแล้วก็มาดูอีกช่องหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นคอมเมนต์ของพี่หลวงนะครับน้าตายถามผู้หญิง คนนั้นทำไมโผล่มาตอน8 โมง เห็นไหมอันนี้ก็คือจะคุยเรื่องของ กับช่องของพี่หลวงแล้วนะฮะอันนี้จะคือคุยกับในเรื่องของช่องแล้วนะครับ ฮะ นะครับอันนี้จะคือหน้าตุงหน้าตายอะไรเงี้ยครับ
เอาโลโก้ของปู่ปาริจิตมันก็ไม่ผิดอะไร
เห็นนะฮะ
มันก็ไม่ผิดอะไรนะครับขอบอกไว้ก่อน ขอบอกไว้ก่อน
พญานาคก็ไม่จำเป็นต้องเป็นปู่ปาริจิตไอ้คนถามนี่ก็เหลือเกินเนาะ
ไอ้ส่วนเป็นสร้างกระแสบ้างประเด็นสร้าง
เนี่ย พญานาคมีเต็มบ้านในเมืองจะมาบอกว่าพญานาคนั้นคือปู่ปาริจิต ทุกองค์ทุกรูปทุกไอ้นั่นไปได้ยังไงเราเอ้ยคนคอมเมนต์ถามคนพูดนี่ก็เหลือเกินนะ ฮะ โลโก้พญานาคใครๆก็ใช้กันเยอะแยะนี่คนนี้พูดถูกเนี่ยเห็นไหม จะคอมเมนต์จะโลโก้จะเป็นปู่ไหนก็ได้หมดแหละพญานาคนะพญานาคก็คือพญานาคอยู่ที่ใครจะไปใส่ชื่ออะไรเท่านั้นเอง ให้คนพูดนี่ก็ ไม่รู้มีอะไรจะพูดมั้ง
เรียนเนี่ย
โอเคนะครับอันนี้ที่ผมทำคลิปนี่คือว่า
ผมอยาก
ผมจะอธิบายเรื่องว่าถ้า FC ดูอีกช่องหนึ่งแล้วกระโดดไปอีกช่องหนึ่งนะครับโอกาสที่คอมเมนต์ของช่องนั้นจะติดมานี้ มันมีแทบจะ 100% เลยนะครับนี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมโดยเฉพาะเลยนะครับตรงๆเลยนะครับ โอเคขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ